ฮัลโหลพี่ฉันมากินข้าวอ่ะว่าจะชวนพี่มากินข้าวด้วยกัน
คุณครับ คุณทำเงินหล่นไว้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
คุณยังไม่ได้กินข้าวเหรอคะพอดีฉันจะเข้าไปกินข้าวพอดีถ้าไม่รังเกียจไปกินข้าวด้วยกันนะคะ ถือว่าแทนคำขอบคุณจากฉันนะคะ
ครับ
เชิญครับคุณลูกค้า เดี๋ยว ใครให้แกเข้ามา ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อน เขาเป็นเพื่อนของฉัน
อ๋อแล้วครับคุณลูกค้า เชิญครับ
บอสครับทางนี้ครับ เชิญนั่งเลยครับ
นั่งก่อนสิคะ
บอสอยากสั่งอะไรดีครับ
คุณอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะคะ
ผม พวกคุณสั่งเลยครับ ผมกินได้หมดครับ
ดับ งั้นจัดการให้ฉันด้วย
ได้ครับ
ว่าแต่คุณทำงานอะไรเหรอคะ
ผมเพิ่งถูกไล่ออกจากงานครับ ฮัลโหลครับแม่ ที่บ้านเป็นไงบ้างครับ
ลูกไม่ได้กลับบ้านมาเป็นปีแล้ว พ่อกับแม่คิดถึงมากเลย มีเวลาก็กลับมาบ้างนะลูก
ครับแม่ แล้ว พ่อเป็นไงบ้างครับ
พ่อของลูกอาการก็ปกติจ้า แต่ยาที่กินน่ะใกล้จะหมดแล้ว
เงินเดือนผมใกล้ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบโอนให้นะครับ
ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะ วันนี้วันเกิดลูกจำได้หรือเปล่า อย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วยล่ะ อยู่ในเมืองคนเดียว ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ดับ
ครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมให้แม่ดูอะไรอย่าง รอแป๊บนะครับ คุณครับ ผมขออนุญาตถ่ายรูปอาหารบนโต๊ะหน่อยนะครับ แล้วก็ รบกวนคุณช่วยเล่นเป็นเจ้านายผมได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ขอบคุณมากครับ แม่ครับ คนนี้เจ้านายผมเองนะครับ วันนี้วันเกิดเจ้านายพามาเลี้ยงข้าวด้วย แม่ดูสิครับ อาหารเต็มโต๊ะเลย
สวัสดีค่ะคุณป้า
เห็นลูกสบายดีแม่ก็วางใจจ้ะลูก
ครับแม่ แม่ครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีเจ้านายเขารอนานแล้วครับ ครับแม่ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
นั่งสิคะ
ครับ
คุณคะ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ คุณเองก็เดือดร้อนเรื่องเงินน่ะ แล้วทำไมตอนที่คุณเก็บเงินฉันได้ ถึงเอามาคืนฉันล่ะคะ
ถึงผมจะตกงานหรือว่าต้องการเงินแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันไม่ใช่ของผม ผมก็ไม่ควรเอา คนเราต้องมีศักดิ์ศรีครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ คุณรีบกินข้าวเถอะค่ะ เดี๋ยวอาหารเย็นหมด
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณกินข้าวไปก่อนนะคะ ฉันขอไปทำธุระแป๊บนึง นี่ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สู้ๆนะคะ สักวันต้องเป็นวันของคุณแน่นอน
ครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับคุณ เดี๋ยวครับ เงินนี้ผมรับไว้ไม่ได้ครับ แค่คุณเลี้ยงข้าวผมแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้ผมในวันเกิดเนี่ยมันก็มากเกินพอแล้วนะครับ
คุณรับไปเถอะค่ะ คนดีๆอย่างคุณ ก็ควรได้สิ่งดีๆเป็นสิ่งตอบแทนสิคะ ถ้าเทียบเงินของฉันกับความซื่อสัตย์ของคุณเนี่ย ความซื่อสัตย์ของคุณมีค่ากว่าเงินของฉันเยอะนะคะ
แต่ยังไงก็ตาม เงินนี้ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ ผมก็แค่เก็บเงินที่คุณทำหล่นแล้วก็คืนให้กับคุณไปก็แค่นั้นเอง คุณช่วยเอาเงินคืนไปเลยครับ
คุณเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าคุณตกงานอะ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ คุณมาทำงานที่บริษัทของฉัน ส่วนเงินนี้ ถือว่าเป็น เงินเดือนล่วงหน้าแล้วกันนะคะ
แต่ ผมไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ ผมกลัวว่า ผมจะทำไม่ได้อะ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันให้เลขาของฉันสอนงานให้คุณก็ได้
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ
ต่อจากวันนี้ไป คุณคือผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทนะคะ
บอสครับ ผมไม่มีความสามารถหรือคุณสมบัติที่จะเป็นได้หรอกครับ ผมว่าบอส เอาโอกาสนี้ให้กับคนอื่นเลยครับ
ดับปีที่ผ่านมาใครทำยอดของบริษัทได้สูงสุด
คุณผิงครับ
ถ้าคนที่ขยันกตัญญูและมีความซื่อสัตย์อย่างคุณ ไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้ แล้วคนแบบไหนถึงจะคู่ควรล่ะคะ
ครับบอส ขอบคุณมากนะครับ ผมสัญญาว่า ผมจะทำตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดเลยครับ